Happy birthday to you วันเกิดใครคะฮะวันเกิดใครคะ
ไหนเป่าสิ โอ้โห
ปุ่น
โอ้โห
มึงนั่งกินไม่ตีหลังถ่ายเลยโอ้ชิบหายแล้ว
เอาไฟแช็กมา ไฟแช็กอะแม่เอาไปไว้ไหน
ต้องรอให้ครบก่อนตีอย่าพึ่ง
ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงก่อน ไอ้กูด
เอ๊ะก็บอกว่าไม่ต้องจุดเยอะไอ้ยายนี่นะ พอแล้ว
ร้องเพลงก่อน
Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday
Day to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday โอ้โห เทียน ไม่ดับนี่หว่า
Day Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อธิษฐาน Birthday Happy birthday to you
เป่าได้
เอ้ยเป่าเลย
ให้ตาสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะ เป่าอย่าแย่งน้องติ
เทียนมันเป่าไม่ดับกิ๊กให้กูเป่าไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เอาเทียนออกเอานี้เทียนออก
มันมีแต่เสียงอะฮะ
เป่าติ
เอาดิ
เอาอีก เอาอีก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ยายเราไปจุ่มน้ำ
เป่าสักทีสิเป่าให้ดับ
มีแต่เสียงไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องเราอะเป่าเร็วๆ
น้ำลายเต็มเค้กหมดแล้ว
เออดีอร่อย อร่อยอะมึง
เป็นเม็ดเลยลูก
เป่าให้หมดเป่า เป่าติ
เอาอีกรอบน้อง
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy
Happy birthday
คุณจะซึ้งกี่รอบเนี่ย ฉัน
Happy birthday เป่า
เอาเป่า เป่าให้ดับ
ว้าพอ
อ้าวเก๋ถ่ายหน้าเค้กดิ
ไม่เพชรเลยอะ
โอ้ยนี่มันเค้กนมสดนะสองร้อยกว่าบาท
ไหนลองชิมสิ กินอีกเปล่าลูก เอาอีกเปล่า
เหี้ย
เอาอีกป่ะจิ้มมาป้อนยายมั่งไป
เอาช้อนตักดีกว่ามั้ง ช้อนเล็กอะอากาศเย็นๆอยู่เลยเนี่ย
ขอบคุณครับ